ก่อนจะเรียนรู้ใบงาน คุณครูมีเพลงภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ใครที่ร้องได้ร้องตามได้เลยค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
หนึ่ง สอง
ใบงานนี้นะคะ ให้เด็กๆโยงภาพจับคู่ที่เหมือนกันและระบายสี เด็กๆพร้อมที่จะทำงานหรือยังคะ พร้อมแล้วไปทำกับครูตุ๊กเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแรกกันเลยนะคะ เป็นรูปอะไรคะ รูปมดนะคะ รูปที่สองรูปเด็กผู้ชาย รูปที่สามรูปแมว รูปที่สี่รูปสุนัข รูปที่ห้ารูปไข่ เด็กๆคะเดี๋ยวหยิบดินสอขึ้นมาจุดไว้ที่ก้นมดนะคะ เห็นจุดดำๆไหมคะ ก็ค่อยๆลาก อย่ายกดินสอนะคะ ลากช้าๆมาลากมาเรื่อยๆค่ะ ลงมา เจอจุดหน้ามดหรือยังคะ เจอแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เริ่มข้อต่อไปคือเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ ก็เอาดินสอจุดไว้เหมือนที่เมื่อกี้ข้อแรกเลยภาพมด เห็นเด็กผู้ชายแล้วใช่ไหมคะ ค่อยๆเอาดินสอลากโยงขึ้นไปด้านบนนะคะ อย่ายกดินสอนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปภาพต่อไปภาพอะไรคะ แมว มองเห็นภาพแมวหรือยัง เห็นแล้วใช่ไหมคะ ค่อยๆลากโยงมาหาจุดที่อยู่หน้าแมวนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะภาพต่อไปภาพอะไรนะคะ น้องสุนัขใช่ไหมคะเห็นหรือยังเห็นแล้วโยงมาเหมือนเดิมเลย จุดแล้วโยนอย่ายกดินสอนะคะ โอเค ต่อไปภาพอะไรคะภาพสุดท้ายแล้ว ภาพไข่ใช่ไหมคะมองเห็นไข่หรือยังคะโอ้อันนี้อยู่สูงไกลมากเลยเด็กๆต้องค่อยๆขยับดินสอช้าๆห้ามยกนะคะลูกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆถึงหรือยังคะ ถึงแล้วครบหรือยังเด็กๆดูสิคะเราโยงครบทุกภาพหรือยังคะครบแล้วเก่งมากตบมือตัวเองหน่อยค่ะ เด็กๆโยงเส้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาระบายสีกันนะคะ ภาพมด นะคะเหมือนกันใช่ไหมคะสองรูปเขาเป็นแฝดกัน เราก็ต้องระบายให้เหมือนกันใช่ไหมคะทั้งสองรูปเลยมดตัวหนึ่งสีแดงอีกตัวก็ต้องสีอะไรคะสีแดงเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นแฝดกันเข้าใจไหมคะ ต่อไปเด็กผู้ชายภาพเด็กผู้ชายนะคะเด็กผู้ชายสองคนก็เป็นแฝดกันเหมือนกัน นะคะเขาก็ต้องระบายสีให้ทำไมคะให้เหมือนกัน แล้วแต่เด็กๆวาดตามจินตนาการเลยนะคะว่าเขาจะใส่หมวกสีอะไรทั้งคู่เลยหน้าระบายสีเนื้อนะคะผมสีดำเสื้อผ้าสีอะไรก็ได้สองคนต้องเหมือนกันนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้สิ่งที่คุณครูตุ๊กสอนไปแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะคะจะได้เก่งๆวันนี้คุณตุ๊กไปก่อนนะคะบ๊ายบาย